จ๋า เอาให้นกลูก เอา
ให้นกสิ ให้นก ให้นก
นกมันกินอยู่ เอาไปเลย
เออ เดี๋ยวหกลูก เดี๋ยวหก
เอามาให้นกลูก ไหนอะ นกมาแล้วเนี่ย ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหน
มันจะกินข้าวโพดแม่ว่า
ตามไปหาพ่อไหม ตาม ตามไปหาพ่อไหม วางไว้ให้เหรอ วางไว้ให้นกเหรอ ไปตรงนู้นก็ได้ปะ นี่ไงนกอ่ะ นี่ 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 นกกินไหมล่ะ นกกินไหมล่ะ มันไปแล้ว
ไป ไป พ่อพาไป พ่อพาไปเกาะ นกมันชอบเกาะ นกมันชอบเกาะ
อ่ะ
ก่อนเยอะ ตอนมาใหม่ๆ อ๋อ เมื่อก่อนยังไม่มีคนเข้าเลย
มันอยากเกาะต้นไม้หรือเปล่า ใช่ไหมไทม์ นกอยากเกาะต้นไม้
เออแล้วให้หนู หนูถือ
พ่อหนู พ่อหนู
มาแล้ว มาแล้ว
หนูถึงหรือเปล่าล่ะหนูอะ
นู่น นู่นทำอะไรกันนู่น นู่น นู่นทำอะไรกันนู่น
หาเหาหาเห็บให้กันอะ
ยืนทางนี้ ยืนทางนี้
ใส่ยื่นสังกระปุกอะไทม์ เดี๋ยวมันจิกเจ็บนะ
มาแล้ว กำลังมา กำลังมา กำลังมา
หัว บนหัวพ่อ
อยู่ไหนวะ
หัวพ่อ ไทม์
ไหนหัว อยู่ไหนหัว
หัวพ่อ น่ะ ไทม์
นี่ไทม์อยู่
ไทม์ข้างบนหัว
นี่
เฮ้ย ไม่มองอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ ไทม์ หัวพ่อเนี่ย หัวพ่อมีอะไร
ไหน ไหน บนหัวพ่อมีอะไร
หัวพ่อมีอะไรนี่ เฮ้ย